สวัสดีเช้ามื้อเลขออกนะคะมื้อนี้เบิกทรัพย์กะ ฝันดีฝันดีเมื่อคืนปุ่นผู้ไปซื้อเลขไปละเจนุช
ไปแล้วเจนุช
เจนุชไปซื้อเลขแล้วค่ะสตาร์ท
หูยินข่าวว่าได้ไปอย่างเดียวเลยพี่น้อง
อืม
อันฝันว่าได้เปลี่ยนสูทใหม่ได้เปลี่ยนทั้งผ้าถุงเปลี่ยนทั้งเสื้อ กะบ่แน่เนาะรอบนี้อาจจะแตกก็ได้ เพราะว่า เบิกทรัพย์กะ อยากให้แตกสามตัวไปบนไว้หลายหมองอยู่ค่ะ อัน อันบนกับเจ้าแม่นางไอแล้วก็ บ้านอาจารย์โอ แล้วก็ วัดสามณีเนาะ แล้วก็บนอยู่นี่อีก เอาเป็นว่าบนไว้หลายหม่องนะคะ ขอให้ลางมาหาซีเนาะค่ะ ตัวเน้นนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาสรุปเอายอดทั้งหมดนะคะ ก็ มีรอบแรกนะศูนย์เจ็ดแปดนะคะ
ครับ
แล้วก็สองศูนย์สามเนาะ ตัวเน้นคือสองศูนย์สามเลขรางมีหาหาหาสี่หาศูนย์ ตัวร่องสามเจ็ดกับเก้าสามแล้วก็ มีเลขธูปเนาะคะที่แอดว่าได้เว้าถึงยักเทียธูปบวงสรวงวัดสามณีคือหนึ่งเจ็ดสามเนาะค่ะเนาะ ค่ะเมื่อนั้นโอปอได้ทายธูปปะ
ได้ถ่ายรูปอยู่
ทายอยู่เนาะแต่ว่าเบิกทรัพย์ลืมค่ะ
ที่ที่อาจารย์ต้อมไปจุดเนี่ยนะ
อาจารย์ต้อมเพิ่นให้จุดแล้วก็ลืม
เอฟ ซี ถามมานะครับว่าเลขธูปบวงสรวงตัวไหน
หนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสาม
รอบแรกนะ ฝันเกี่ยวรถนะคะ เบิกทราบบ่ฮู้สิเอาตัวใดเพราะทะเบียนรถมันหลายเนาะ เก้าศูนย์เจ็ดแปดนี่คือฝันเกี่ยวรถคันนี้เบิกทรัพย์ก็เลยตัดออกมาเป็นศูนย์เจ็ดแปด เนี่ยฝันเกี่ยวรถคันนี้แหละ ก็เลยว่าเก้าศูนย์เจ็ดมันออกไปแล้วก็สิเป็นศูนย์เจ็ดแปดเลยตัดออกมาเนาะ แต่ว่าเบิกทรัพย์มักสามตัวเพราะว่าทะเบียนรถมักออกสามตัวเนาะ ตะกี้นั่นซื้อมันเคยออกศูนย์เก้าเจ็ด เมื่อนี้มาวิเคราะห์เลขเนาะ ที่มันเคยออกนะคะเก้าเจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์ เจ็ดแปดนะคะ เนี่ยถ้าตัดถ้าผู้ใดชอบวิชอบสามตัวนะคะ มันสิมาลักษณะนี้นะคะ ฝันว่าได้แจกโลงท่านแล้วเจ้าของนะมุดหัวเข้าไปในรถคันนี้เนาะค่ะ ทะเบียนเก้าศูนย์เจ็ดแปดเนาะค่ะ แต่ว่ามันเคยออกนะคือศูนย์เก้าเจ็ดนี่ออกไปแล้ว
อืม
แต่ว่าหันเขียนให้เบิ้งซื่อๆแล้วก็เก้าเจ็ดแปดนะคะที่ประท่านออกเนาะแล้วก็มีศูนย์เจ็ดแปดเบิกทรัพย์เลยอัน มาเน้นเอาศูนย์เจ็ดแปดเนาะค่ะ อันนี้อธิบายความฝันรอบแรกนะคะ
โอ้อันนี้คืออธิบาย
ค่ะก็ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งว่าในทะเบียนรถมันสิมาตัวใดเนาะค่ะ อันนี้คืออธิบายให้ฟังชุดสามตัว ส่วนเลขที่ฝันเป็นตัวนะคือ สองศูนย์สามเนาะ คือตัวนี้ ค่ะสองศูนย์สามนี่เป็นผู้เขียนใส่กระดาษไว้ให้เนาะค่ะ เบิกทรัพย์ไปเถียงว่าสองศูนย์เจ็ดว่าสั่น ไปเถียงเพื่อนในความฝันนะ คือว่าเอาสองศูนย์เจ็ดว่าสั่นในความฝันน่ะ แต่ว่าศูนย์เจ็ดนี่อันเดียวเป็นเลขอันเลขกัน หากะซื้อยากส่วนมากก็จ่ายครึ่งเนาะศูนย์เจ็ดนะซื้อยากค่ะ อันนี้เลขปูให้นะคะ เป็นเลขปูให้แต่ว่านี่ก็สีสรุปให้ฟัง เอาย่อๆเลย
สรุปทั้งหมดเลยใช่ไหมเบิกทรัพย์
ค่ะ เอาว่าตัวใดซื้อแน่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันนี้คือเลขทั้งหมดนะคะ เลขธูปบวงสรวงนะคะหนึ่งเจ็ดสามนะคะ หลายคนก็ถามเบิกทรัพย์บ่ได้บอก เลขธูปบวงสรวงจักเทียเนาะค่ะเนาะอันนี้คือบอกให้เบิดเลยพอโค้งสุดท้ายค่ะ ตัวนี้จะเป็นสองศูนย์สามนะคะ รองก็จะเป็นศูนย์เจ็ดแปด ห้าห้าห้าสี่ห้าศูนย์เน้นไปห้าสี่เพราะว่าบนไว้หลายหมองคือหาสี่นะคะ ตัวร่องสามเจ็ดกับเก้าสามเลขธูปนี่มักจังตามบ่มักกะบ่เป็นหยังเนาะค่ะหนึ่งเจ็ดสามนะคะ เลขธูปนะคะ อันนี้คือเลขทั้งหมดทั้งมวลในงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ เอฟ ซี มักตัวใดสอบตัวใดกะพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีสู้ผู้สู้คนเนาะค่ะ เบิกทรัพย์ก็มักสองศูนย์สามมาฝันเกี่ยวสองศูนย์สามนี่สองเทียเทียแรกมันฝันว่าได้กำแบ่งเศร้า
อืม
เออก็เลยตัดเหรียญสองศูนย์เทียสองฝันว่าบักโม่สามหน่วยอยู่หัวที่นอนก็เลยว่าเอ้าบักโม่อยู่หัวที่นอน
อืม
มันก็ต้องเลขบนก็ต้องศูนย์สามก็เลยว่า แต่ว่างวดนี้เบิกทรัพย์เน้นวิ่งศูนย์นะคะ สายวิ่งวิ่งศูนย์แล้วก็วิ่งเจ็ดรองห้านะคะ แต่ถ้าวิ่งเม็ดเดียวก็วิ่งศูนย์ค่ะ วิ่งศูนย์บนล่างนะคะขันผู้ใดมีเลขจับคู่ก็จับได้เนาะค่ะ แต่ว่าเลขที่คัดกรองออกมาก็มีซ้ำนี่เนาะค่ะ
คือสรุปทั้งหมดเลยใช่ไหมเบิกทรัพย์ที่เน้น
สรุปทั้งหมดค่ะ เอฟ ซี ก็โทรถามหลายเนาะค่ะเนาะก็เอาเบิ่งในกระดาษมักตัวใดชอบตัวใดเลือกเอาตามงบเฮา
นี่
แล้วเลขปู่ไหผีตัวไหนครับ
เนาะค่ะ ศูนย์เจ็ดค่ะ มันก็ตรงกันอยู่นี่
โอ
นี่นี่คือ้ชุดเต็มของเบิกทรัพย์
อันนี้ชุดเต็มทั้งหมดค่ะ
ชุดเต็มนะครับ
ทั้งหมด
ให้ดูทั้งหมดเลย อันนี้ปู่ไหผีแปดศอกแต่ปู่ไหผีนั่นส่วนมากเขาจะขึ้นลง ถ้าขึ้นก็หนึ่งเจ็ด
ถ้าลงก็
ถ้าลงก็ศูนย์หก
ศูนย์หก
อย่างเงี้ย อืม
อ๋อครับ
แต่ว่าเพิ่นให้นะศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเพิ่นว่ามือเลี้ยงหัวหมูเลย แต่ปัญหาได้ซื้อบ่ได้ มันดังแฮงเมื่อกี้ไล่ไปก็ว่าอันอันว่าสั่นว่าเต็มว่าอันว่าสั่นเบิกทรัพย์มากสุดใดก็โม่กับมากสุดนี่แหละค่ะนี่ มักชุดนี้แหละ ถ้าถือตัวนี้ก็สิได้หลาย เพราะว่าซื้อไว้หลายหม่อง ไปจองไว้หลายหม่องนะคะ
ที่ ชุดนี้คือชุดที่เบิกทรัพย์มักที่สุด
มักที่สุดนะคะสองศูนย์สามนะคะ ขอให้มาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สิได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะค่ะเนาะค่ะศูนย์เจ็ดแปดกับเบิกทรัพย์ก็ซื้อคือเก่านะคะ เอฟ ซี มักตัวใดอยากตามตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้งบน้อยค่ะ
ครับ
ถามชุดเน้นชุดเน้นก็สิมีสองศูนย์สามกับห้าสี่เนาะค่ะ
ข้างล่างครับเอามาโชว์หน่อยเบิกทรัพย์
ข้างล่างครับผม
นะเบิกทรัพย์
นู่น
ไหน
เขียนไว้แล้ว
บัไม่บันบัน
ทับกันอยู่
ทับทับอยู่ เอามาทุกแผ่นเลยก็ได้ เออ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละนั่นแหละ
พิเศษเลยนะ
ไม่ใช่นู่นข้างล่างนู่น ยกมาทั้งชุดเลย
ยกมาทั้งชุดเลยเบิกทรัพย์เออ นั่นแหละ
เมื่อวานเขียนไว้ก็
ไหนขอดูหน่อยครับ
กระจายไปหมดอะ
อืม
เดี๋ยวเขียนใหม่ก็ได้
ไม่ไม่มีอยู่นี่นี่มาขอหน่อยอันนั้นให้ผมหน่อย
ไม่ใช่ปิวไปแล้วบอก
อืม
อ๋อชุดนี้นะ
อืม
บอก
อันนี้ไม่ใช่
ลูกปิวไปไหนแล้ว นู่นนู่นอยู่ข้างหลังนู่นอยู่บนฐาน
โอ้ข้างหลังข้างหลัง
บนฐานปูนู่น
โอ้ เอาขึ้นหิงไว้ค่ะ เอาขึ้นหิงไว้ อันนี้ชุดเน้นนะค่ะ
อืม
ผู้งบน้อย ค่ะเอาผู้งบน้อยก็เลือกซื้อเอาเด้อ อันซื้อน้ำเบิกทรัพย์บ่ได้เด้เบิกทรัพย์ซื้อหลายตัวอยู่เด้
อันนี้ชุดเน้น
ค่ะผู้ใด
คนงบ
ชุดเน้น
งบหลายก็จังตามอันนี้งบน้อยขึ้นหิ้งไปให้ปู่
น้อย
ค่ะ อันเลขตัวนี้นะปู่ คุ้มปล่อยนะคะสองศูนย์สามที่แรกบ่มักดอก ฝันสองเทียในขึ้นเดียวกันคือว่ารอบแรกนะปู่เขียนให้ บาดนี้รอบสอง ปู่พาไปซื้อที่เหยียบไปแล้วว่าสั่น บาดนี้ ก็เลย มีผู้หญิงมาคุ้มให้เอาเลขมาปล่อย ให้ปล่อยสองศูนย์สามให้เสียปูว่าสั่นเอาเลขปูไปปล่อยให้แน่ว่าสั่น บ่ปล่อยข่อยปล่อยศูนย์เจ็ดแปดไปแล้วมันสิหลายโตว่าสั่นผู้หญิงคนนั้นก็มาคุ้มปล่อย บ่ปล่อยจังได้เลขปูเขียนให้คักๆได้นี่ว่าสั่น ก็ฝันว่า YouTube อยู่ทางหน้าเต้มันก็เลยถือป้ายออกมาให้เขาจังซี่ล่ะ สองศูนย์สามก็หาสี่จังซี่ล่ะ ถือป้ายออกมายกให้เขาเบิ่งสินะ ก็เลยยกไปจังสี่เนาะค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเต็มค่ะ สำหรับผู้ชอบซื้อเลขหลายตัวเนาะค่ะ ทุนหลาย ค่ะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ทุนหลายก็จัดชุดเต็มนะครับผม
ค่ะบางคนก็อาจสิว่าหลายก็เอาชุดน้อยหรือว่าเลือกเอาตัวที่เฮามักก็ได้
แมนครับผม
ค่ะแต่ว่าคันตามเลขเบิกทรัพย์ผู้เดียวนะมันบ่หลายดอกคันบ่ซื้อเลขผู้อื่น อันก็บ่หลายนะคะ
แมน
ถ้าบ่ซื้อเลขผู้อื่น เออเพราะว่าเบิกทรัพย์ก็มีชุดเน้นให้อยู่หรือผู้ใดมักหางเดียวเม็ดเดียวปูแปดศอกนะ ก็เอาตัวนี้ก็ได้คันผู้ใดมัก เม็ดเดียวหางเดียวค่ะ เอาให้โชคให้มานเด้อค่ะ อันบาทนี้สรุปยอดนะคะ
อ่ะสรุปครับสรุป
สรุปเลยนะคะ แคปไว้นะคะ ชอบตัวไหนพิจารณาดูนะคะ มีเทิงตัวเน้นเทิงตัวร่วมนะคะ คือเบิกทรัพย์ซื้อไว้เบิดแล้วอยู่นี่ก็ได้ค่ะ ตัวออกตัวใดก็ถือว่าง่ายๆค่ะคือว่าได้รุ่นหลายตัวซื้อน้อยตัวก็ได้รุ่นน้อยตัวพี่น้อง
อืม
ซื้อหลายตัวก็ได้รุ่นหลายตัวคือออกตัวใดก็ถือนะคะ แต่สำหรับผู้งบหน่อยก็คือเบิกทรัพย์ว่าล่ะสองศูนย์สามกับห้าสี่เป็นตัวที่บนไว้นะคะ ถ้าถูกได้แก้บนหลายที่เนาะค่ะ อาจจะได้ซื้อที่ให้ปู่พร้อมนะคะ เพราะว่าปู่ไปเหยียบที่ไว้แล้วค่ะ อ่าค่ะ คลิปนี้ก็เสามือหวยออกก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ให้ถูกน้ำเบิกทรัพย์สู่ผู้สู่คนเด้อ สา
ส
สา
ธุ
าธุครับสาธุครับผม
ธุ สาธุ